โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแอปเกมหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีบนมือถือนะครับแบบไม่ต้องลงทุนนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปหาเงินที่มาได้สักพักหนึ่งละนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยยังสามารถที่จะทำเงินเข้า True Money Wallet ได้แบบฟรีๆอยู่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับ เป็นแอปบน Android นะครับ ใครที่ใช้ Android สามารถดาวน์โหลดไปเล่นตามได้เลยนะ ก็อันนี้จะเป็นประวัติการถอนเงินนะครับ ก็ผมถอนมาประมาณ 10,000 บาทแล้วนะสำหรับแอปนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีหนึ่งเงินที่ผมถอนออกมานะครับ ผมถอนมาโดยที่ผมไม่ได้ลงทุนนะครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปเกมที่มันไม่มีเมนูในการลงทุนอยู่ละนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะหาเงินได้ฟรีแบบ 100% เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มาถอนให้ดูอีกประมาณ 360 บาทนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ของตัวเกมไว้ให้ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็ไปดาวน์โหลดตัวเกมมานะครับ ล็อกอิน Google Facebook อะไรเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ เล่นไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดติดตั้งมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาตัวเกมจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเงินในเกมที่เราสามารถแลกเปลี่ยนมาเป็น True Money Wallet ก็จะมีอยู่ 2 ชนิด จะมีเงินสีเขียวกับเหรียญทองนะครับ ก็สำหรับเงินสีเขียว อันนี้ นะครับ เงินสีเขียวเนี่ยมันจะมีการถอนเดี๋ยวผมจะ ยกเลิกให้ดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคผมยกเลิกให้ดูละนะครับ นี่ สำหรับเพื่อนๆที่กดเงินสีเขียวมาจะขึ้นหน้าต่างแบบเดียวผมนะ ก็คือมันจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 320 บาทแบบนี้ นะครับ สูงสุด 1,300 บาทต่อการถอน 1 รอบนะครับ ซึ่งการถอนเงินเขียวเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี ไอเทมที่เป็นรูปแตรสีม่วงๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู มันจะเป็นอันนี้เพื่อใช้ในการทำให้ระยะเวลาในการถอนมันสั้นลงนั่นเอง ซึ่งแตรสีม่วงๆตรงนี้หาได้จากการเชิญเพื่อนแล้วก็ทำภารกิจรายวันให้เราได้แต้มครบ 100 นะ เราถึงจะได้แตรตรงนี้มา เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะถอนเงินเข้า True Money Wallet แบบเร็วๆ ไวๆเนี่ยแนะนำให้ถอนเป็นช่องทางนี้ดีกว่า เป็นเหรียญทองเนาะ เก็บสะสมครบ 10 บาทก็ถอนเข้าได้ทันทีเลยนะครับ เงินเข้าภายในไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะ ถ้าเป็นแล้วแต่ระยะเวลาด้วยนะครับ ถ้าเป็นถอนช่วงเช้าเนี่ยจะไว ถ้าเป็นช่วงดึกก็ประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ สามารถกดถอนได้เลย ซึ่งวิธีการหาเงิน จากเกมเกมนี้สามารถหาได้จากช่องทางไหนบ้าง 3 ช่องทางนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย2 ช่องทางนี้ตัดทิ้งไปเลย เป็นแนวโฆษณาเนาะ ก็ทำยากนิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นช่องทางในการกรอกโค้ดเพื่อรับเงินสีเขียวเนี่ยฟรี 30 บาท นี่ก็สามารถใส่ ID ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปได้เลย นะครับผม แล้วก็จะมีช่องทางหลักในการหาเงินจะเป็นรูปกล่องหีบตรงนี้นะกล่องหีบตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะให้เราเก็บตัวที่เป็นหอยเนาะกับพวกเศษเขี้ยวอะไรพวกเนี้ยมานะครับเพื่อที่จะเก็บให้หลอดตรงนี้มันเต็ม200นะครับพอหลอดตรงนี้มันเต็ม200ปุ๊บเราก็จะมีโอกาสแรนดอมเงินในกล่องหีบเนี่ยออกมาว่าเราจะได้เท่าไหร่ถามว่าไอ้พวกเศษพวกเนี้ยหาได้จากไหน นะครับก็หาได้2ช่องทางนะครับสามารถหาได้จากการเล่นเกมกับ การทำภารกิจ เนี่ยเห็นปะเล่นเกมกับทำภารกิจซึ่งหลักๆก็จะมาจากการเล่นเกมผ่านด่านนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู หลักการในการเล่นเกมเกมนี้ก็คือมันจะให้เราปาหินให้โดนไอตัวคิงคองแล้วก็พยายามอย่าปาโดนคนนะครับนะ ประมาณนี้เนี่ยเห็นปะคือบางด่านมันจะง่ายบางด่านมันจะยากมันจะสลับกันไปนะไม่ใช่ว่ายิ่งด่านสูงยิ่งยากนะครับบางที ด่านสูงสูงง่ายกว่าด่าน แรกๆก็มีนะครับมันจะสลับกันไปนะเห็นปะว่าพอเราผ่านด่านเนี่ยเราจะได้รับเขี้ยวมา6ได้กับหอยเนี่ยมา3อันนะครับซึ่งเนี่ยแหละมันก็จะมาอยู่ตรงเนี้ยเนาะพอเก็บสะสมครบ36เนี่ยเราก็จะแลกเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะอันนี้จะเป็นเหมือนการ ชิ่งแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะ ได้ครบมา ปุ๊บ สังเกตนะตรงนี้ผมมี26พอผมกดปุ๊บ ก็จะได้ของมาตามนี้ตรงนี้ก็ขึ้นมาเป็น27แต่ถ้าเป็นเพชรตรงเนี้ยนะครับมันจะขึ้นไวหน่อยดูนะครับตรงนี้เป็น27ผมกดปึ้ง เป็น50เลยเห็นปะ เพชรมันจะไวกว่าเนาะก็เพชรหาได้จากการทำภารกิจ เนาะเดี๋ยวเรามาดูภารกิจกันภารกิจก็จะมีให้ผ่านด่านนะครับ30ด่านดูวิดีโอ นะครับหมุนวงล้อนะดาวน์โหลดเกมเชิญเพื่อนประมาณนี้ เนาะก็ผ่านด่านเนี่ยทำได้อยู่แล้วแน่ๆไม่ยากดูวิดีโอก็สามารถที่จะกดแล้วมันก็จะขึ้นวิดีโอมาให้เพื่อนดูนะครับแต่ตรงนี้ของผมมันไม่มีนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเนาะแล้วก็จะมีกล่องหีบรางวัลใหญ่ตรงนี้ด้วยนะจะเป็น ในส่วนของการผ่านด่านเนี่ยถ้าผมผ่านครบด่านที่180ผมก็จะไอ้นี่ละนะครับผมก็จะได้อีก50บาทละแล้วก็เนี่ยเห็นปะ แต่สามารถแลกเปลี่ยนมาเป็นเงินได้แต่ไม่ค่อยคุ้มนะ อยากเอาเงินไปแลกเปลี่ยนเป็นแต่มากกว่านะครับผม เป็นประมาณนี้ เนาะโอเค นะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกสัก 2-3 ด่านแล้วกัน คือมันจะใช้ เทคนิคนิดหน่อยนะแต่ละด่าน เห็นปะ ปึ๊บให้คนลงไปข้างล่างแล้วเราก็ แบบนี้ เนี่ย อันนี้น่าจะต้องให้ชิ่งไปเพื่อที่มันจะอ้อมมาตรงนี้เดี๋ยวลองดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นปะ อันนี้ก็น่าจะยิงปกติ ปึ้ง เนี่ยเล่นง่ายๆเลย อันนี้อาจจะยิงขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้อันนี้แพ้โดนคนอะไรประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนู skin นะก็ไม่ได้อะไรให้มันสวยงามขึ้นเฉยๆแต่ว่า มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับการผ่านด่านนะครับเนี่ยเมนูหลักๆในตัวเกมจะมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมถอนเงินให้ดูแล้วกันเนาะผมมียอดอยู่300กว่าบาทผมยังไม่ได้ถอนเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะกดถอนออกทั้งหมดนะครับมันก็จะมีให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet นะครับแล้วก็กรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราได้เลยพอกดถอนปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับก็จะไปอยู่ในเมนูการถอนตรงนี้ก็รอนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงเงินก็เข้า True Money Wallet ละง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะครับผมติดขัดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้มีแจก True Money Wallet ด้วยนะครับ50 บาทเนาะเป็นซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับก็เดี๋ยวจะแจกหลังจากที่คลิปนี้มียอดไลค์ถึงสักประมาณ20ไลค์แล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดถึง20ไลค์เมื่อไหร่เพื่อนๆก็เตือนผมด้วยนะครับใต้ล่างคลิปเนาะก็เดี๋ยวผมเอาซอง True Money Wallet 50 บาทมาแจกให้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ